ครับสวัสดีทุกท่านครับพบกับช่อง เจ เค จี Channel นะครับ ก็ ผมก็ไม่มีเวลาถ่ายคลิปนะครับ ผมก็เลยจะมาถ่ายช่วงนี้ครับ จะมืดๆละ คลิปนี้ก็จะเป็น ผมได้น้องหมามานะครับ ตัวนี้ เป็นตัวเมียนะครับ ผมไม่รู้ว่า ผสมอะไรนะครับ แต่น้องขนเยอะมาก นะครับ ผมก็เลย เห็นว่าเป็นตัวเมียก็เลยตั้งชื่อน้องว่า ไข่ตุ๋น ได้มาจากนี่นะครับ ได้มาจากบ้าน บ้านของแฟนผมนะครับ ตัวก็จะมาแมมหน่อยนะครับ ช่วงนี้ เล่นขี้ดิน จริงๆน้องมาอยู่หลายวันแล้ว แต่ผมยังไม่มีโอกาสได้ถ่ายคลิปลงเลย ก็วันนี้ก็มาถ่ายแนะนำตัวนะครับ น้องอายุประมาณสองเดือนละ น่าจะประมาณสองเดือนละ ประเด็นคือที่ผมมาถ่ายนี่คือผม จะเริ่มทำคลิปน้องนะครับ แล้วก็จะเริ่มฝึกน้อง ให้น้องสวัสดี แล้วก็นั่ง แล้วก็คอย แล้วก็หมอบนะครับ เป็นพื้นฐาน ทั่วๆไปนะครับ เพราะผมเคยมีหมาอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นพุดเดิ้ล เคยฝึก นั้นเคยฝึกน้อง นั้นน้องเดือนครึ่ง สองเดือนครับ ผมก็เริ่มฝึกแล้ว แต่ตอนนี้น้องไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะครับ น้อง น้องได้เสียชีวิตแล้วนะครับ ได้ทำแค่คลิปเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำอีกเลย เพราะตอนมีเรียน ตอนติดเรียน ตอนนี้ผมก็ จบแล้วนะครับ ไม่ ไม่ได้ทำอะไรแล้ว แล้วเลยคิดได้ว่า ได้น้องหมามาก็เลยอยากจะลองฝึกดู ก็สำหรับ วันนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวช่วงท้าย ช่วงท้ายผมจะลงคลิปที่ผมเคยฝึกน้องพุดเดิ้ลไว้นะครับ น้องคูเปอร์ นะครับ แล้วคลิปต่อๆไปผมก็จะมาฝึกเจ้าตัวนี้ น้องไข่ตุ๋นนะครับ น้องไข่ตุ๋น ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้น้องไข่ตุ๋นแล้วก็ ช่องผมผมนะครับ ช่องของ เจ เค จี Channel นะครับ จะได้มีกำลังใจในการตัดต่อนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้อง ขอลาไปก่อนนะครับ แต่ ตอนท้ายจะมีคลิปให้ดูนะครับ คลิปที่ผมเคยฝึกน้องคูเปอร์นะครับ เป็นคลิปเมื่อ ถ้าจำไม่ผิดก็เกือบห้าปีแล้วนะ ห้าหรือสี่ปีนะครับ ประมาณนั้น อ่ะ บ๊ายบายกล้องก่อนเลย ไข่ตุ๋น
เก่งมาก
คอย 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 เก่งมาก เพื่อคอย คอย เก่งมาก คอย คูเปอร์ คอย เก่งมาก สวัสดีครับ สวัสดี คูเปอร์สวัสดี เก่งมาก สวัสดี เก่งมาก นี่นะครับ ผม คนทั่วไปครับ ผม ฝึกน้องหมา นะครับ ผมจะฝึกให้เขาหมอบนะครับ แต่ก็ ไม่รู้ว่าจะได้แค่ไหน นะครับ คอยดูครับ หมอบลง หมอบ หมอบลง เพื่อหมอบ เก่งมาก คูเปอร์ นั่ง เก่งมาก คูเปอร์ หมอบ หมอบลง เก่งมาก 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 เปอร์ นั่ง นั่ง นั่งลง คูเปอร์ นั่ง เก่งมาก อุ้ย เก่งมาก นี่นี่ ครับ เก่งมาก นั่งดี นั่งดี ลุกขึ้น มา เดี๋ยวมา เวอร์ มานี่ เดี๋ยวมาเร็ว เก่งมาก เวอร์หมอบ ไม่ไม่หมอบ เวอร์หมอบ เก่งมาก เออลุกขึ้น ลุก เก่งมาก เลิกหมอบ หมอบลงหมอบ เก่งมาก ครับ วันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ